สวัสดีครับ ช่องอิสระชน ชาแนล เรามาติดตามการเดินทางของหลวงตาบุญชื่นกันนะครับ วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาที หลวงตาออกบิณฑบาต หลังจากนั้นได้ฉันภัตตาหาร เวลาประมาณ หกนาฬิกา หลวงตาบุญชื่นได้กราบลาเจ้าอาวาสวัดเขาน้อยอนุบรรพต เพื่อจาริกแสวงบุญสืบทอดพระศาสนา ไม่เหน็ดเหนื่อย ไม่เจ็บ ทั้งทั้งที่เท้าเต็มไปด้วยแผลที่ปิดด้วยพลาสเตอร์ หลวงตาจะทำแผลด้วยตนเองทุกวัน หลวงตาได้เดินทางมุ่งหน้าเส้นทางสายตาพระยาโคกสูง ระหว่างทางได้แวะพักณวัดเหล่าอ้อย ตำบลหนองสัง อำเภออรัญญประเทศ ประมาณ สามสิบ นาที แล้วได้ออกเดินทางมุ่งหน้าเส้นทางบ้านสุขสำราญ ในช่วงบ่ายๆอากาศร้อนๆ แต่ญาติธรรมสายบุญผู้มีศรัทธาอันแรงกล้า ก็ยังออกมารอกราบหลวงตา เพื่อความเป็นมงคลต่อชีวิต ตลอดเส้นทางที่หลวงตาผ่านไป คืนนี้หลวงตาจำวัด ณ วัดสุขสำราญ ตำบลหนองแวง อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว ส่วนพรุ่งนี้หลวงตาออกบิณฑบาต เวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาที และเวลา เจ็ดนาฬิกา ออกเดินจาริกแสวงบุญ เส้นทางโคกสูง เขาอีดา แยกกุดเตย สองพี่น้องโคคลาน คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ติดตามรับชมหลวงตาบุญชื่นทางช่องอิสระชน ชาแนล ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมาก